ต้องขอโทษทุกคนด้วย เวลานี้ฉันรู้จักแค่ร้านนี้ที่ยังเปิด
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลิกงานไม่กินบาร์บีคิวอ่ะจะเอาแรงไหนไปทำงานเล่านี่ วันนี้มีความสุขจริงๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่าเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายรูปหน้าเจียนของเราเฉียนไว้แล้วส่งเข้าอีเมลกลุ่มของบริษัทน่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้นะ นายต้องขอบคุณเหยาฉิง
ใช่ใช่ใช่เหยาฉิงวันนี้เธอช่วยชีวิตฉันนะ พูดมาเถอะ นอกจากร่างกายฉันให้เธอหมดเลย
พอแล้วอย่ามั่นใจให้มันมากนะฉันไม่อยากให้ความขัดแย้งระหว่างนายกับหัวหน้าเฉียนมีผลต่อ ที ไอ จี ดังนั้น นี่น้ำใจครั้งนี้ตกเป็นของนาย จะตอบแทนยังไงเหรอ
เออกินกินกิน เอาเหลือแค่ฉันที่ยังไม่กินเหรอเนี่ย
เธอรู้ได้ไงว่า เราเฉียนเล่นตุกติก
ใช่ใช่ เบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงเหรอ
งานเลี้ยงคืนนี้ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ฉันก็อยากไปนะแต่หัวหน้าเฉียนให้ฉันอยู่ต่อบอกว่ามีจุดหนึ่งของระบบออนไลน์หลังบ้าน ที ไอ จี ต้องแก้ไขเหมือนว่าจะเปลี่ยนเวลาออนไลน์ผู้นายไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไป
เอ๊ะ เปลี่ยนเวลาแล้วจริงๆผู้จัดการเหยาคุณดูสิเวลาออนไลน์เปลี่ยนเป็นสองทุ่มแล้ว และจำนวนคลังสินค้าก็เปลี่ยนเป็นแสนแล้วอ่ะต้องแก้กลับมาไหม
ไม่ต้อง เสี่ยวหวังฉันรบกวนคืนนี้คุณอยู่ดึกหน่อยได้ไหม รอตอนที่กิจกรรมนี้เริ่มถ้ามีปัญหาจะได้แก้ไขได้ทันที
อ๋อ
อ๋อ
มีน่าพอระบบบริษัทขัดข้องปุ๊บก็แก้ไขได้ปั๊บ
แผนซ้อนแผนกลับไปหนึ่ง ไม่ใช่แค่อธิบายอิทธิพลของ ที ไอ จี นะผลงานชิ้นนี้ถือเป็นของฉันด้วยอืมผู้จัดการเหยาเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆอะนะ เราเฉียนไม่แพ้เธอนั่นสิแปลก
แต่ฉันหวังว่าการร่วมงานของเราหลังจากนี้จะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นอีก
อืมนายวางใจเถอะมีฉันอยู่แต่ถ้าดูจาก feedback กิจกรรมครั้งนี้ ทุกคนคาดหวังกับ instant สูงมาก
อืม ใช่ หวังว่าจะไม่ผิดหวังกัน
จะเป็นไปได้ไง
ไม่หรอก
โอ้ เอาละเอาละเอาละ มา ขอให้ instant ของเราประสบความสำเร็จชนแก้ว
ชนแก้ว
ชนแก้ว เอ๊ะชูหนาน โต๊ะของเราอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ คุณไปก่อนผมขอโทรศัพท์หน่อย
งั้นคุณรีบหน่อยนะ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก อืม
ตอนนี้น่ะเหรอ อยู่ที่ไหน
ถ้าไม่ใช่ว่าเขาหน้าตาดีแล้วก็เก่งฮะ ฉันน่ะไม่คิดว่าเขาจะมีเพื่อน น่าขำ ฉันคิดมาตลอด ว่าไวน์ขมมาก โดยเฉพาะไวน์แดง ทั้งขมทั้งเปรี้ยว แต่ไวน์วันนี้ทำไมถึงมีรสหวาน นี่ไวน์อะไรอ่ะ อ่า อร่อย
<coughs>
เฮ้ย อืม ฉันดื่มเยอะแล้วใช่ไหม
นี่ คนที่เมาจะไม่พูดว่าตัวเองเมาแล้ว
อืม ใช่ไหม
อืม
เออฉันอยากไปเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยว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 
หยุด
เธอไหวไหมอ่ะ
ฮะ คุณก็คิดว่าฉันไม่ไหวเหรอ
ไหวไหว
คุณคิดว่าฉันไม่ไหวเหรอ
ไหวไหวไหว ไหวสิ
อืม
ร้านอาหารไฮโซขนาดนี้ทำไมมีผู้หญิงดื่มจนเมาแบบนั้นได้อะ
ขายหน้าจริงๆอะ
อยู่ไหน
อะไรอยู่ไหน
ผู้หญิงเมาที่คุณพูดถึงอยู่ไหน
ห้องน้ำอะ
ขอบคุณครับ
ฉันอยากมีน้องสาวมาตลอด ถักผมเปียให้เธอ
เธอกำลังทำอะไร
ฮะ
ดื่มจนเป็นแบบนี้ฉันกำลังเป็นห่วงเธอไม่มีใครมาทำอะไรเธอได้แล้วนะ
คุณยังกล้ามาเจอหน้าฉันอีกเหรอ
ทำไมเธอดื่มเยอะขนาดนี้ล่ะ
ขอโทษฉัน
รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่
ฉันกำลังโกรธนะ คุณรู้ไหม เพราะกับดักที่คุณวางไว้ ฮะ สาวน้อยที่ร่าเริงสดใสอย่างฉัน เกือบถูกคนเอาไปขายแล้ว
จริงๆเลย
นี่ ประธานเซี่ย วันนี้คุณอยู่ในกำมือของฉันแล้วฮะ ปกติคุณเก่งกาจขนาดนั้น แกล้งฉันเหมือนเป็นลิงใช่ไหม
เธอดื่มเยอะไปแล้ว
เฮ้ย ยืนดีๆ
เธอกำลังทำอะไร
ดูไม่ออกเหรอ ยืนลงโทษ
เฮ้ย
อ่าคุณอย่ามาผลักฉัน ฉันจะเอาโบของฉันนะ
เชือกผูกรองเท้าเธอไม่มี จะเอาโบอะไร เธอดื่มเยอะแล้ว ฉันจะส่งเธอกลับบ้าน
ออกไป <laughs> คิดว่าฉันไม่มีวิธีเอาคืนคุณเหรอ กลัวคนอื่นรู้จุดอ่อนของคุณใช่ไหม
เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย
วันนี้ฉันจะทำให้คนทั่วโลกรู้จุดอ่อนของคุณ
เฮ้ย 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 เธอทำอะไรอะ
ฉันจะดู
เธอจะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย คนโกหก ประธานเซี่ยมีสิ่งที่กลัวด้วยเหรอ
หลังของเซี่ยเคอมีปานที่เหมือนกับเต่า
โกหก ไหนบอกว่าปานรูปเต่า
เธอบ้าไปแล้วเหรอ คิดจะทำอะไร
โกหกอ่ะ
ขอโทษค่ะ
อืม
เธอดื่มเยอะแล้ว ฉันจะส่งเธอกลับ
อืมอืม จูบจูบ อืม
นายทำผิดกฎแล้วเสี่ยเคอ
อืม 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 อืมไปไหนนะ เฮ้ย เออ
ฉันจะส่งเธอกลับบ้านนะ
<laughs>
โอ้จริงเหรอ
ใช่สิ ไม่ใช่แค่นั้นนะ จูบแรกของคู่รัก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์จะเกิดขึ้นในตอนกลางคืน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผู้ชายเป็นฝ่ายรุก
ค่ำคืนที่สวยงามนี้อยากให้ทุกคนมาแบ่งปันกับฉันเกี่ยวกับเรื่องการจูบ
อืม อืม อืม
แกฝันถึงอะไรอะ แกฝันถึงอะไร
โอ้ยตกใจหมดเลย
โธ่จะตกใจอะไรนี่ แกฝันถึงอะไรฮะเหมือนแกไม่อยากตื่นจากฝันเลยอะ
อ๋อ
อะ
เปล่าค่ะ
นี่ แกอยากละเมอว่าเสียเคอเสียเคอ แม่พอเดาออกว่าแกฝันถึงอะไรอยู่
เออแม่รู้ได้ยังไงอะ
แกต้องฝันว่าเขาเลื่อนตำแหน่งและขึ้นเงินเดือนให้แน่ๆเลยใช่ไหม
<laughs> เออ
<laughs>
ปวดหัว
โธ่เอ้ยใครให้แกดื่มมากขนาดนั้นล่ะเมาแบบนั้นไม่ปวดหัวก็แปลกแล้ว
หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แม่คะ เมื่อคืนหนูกลับมาได้ยังไง
แกกลับมายังไงลืมแล้วเหรอ วิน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 
แม่
ไม่เป็นไรนะ
หนูคิดถึงแม่มาก
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลย
ทำไมดื่มจนเมาขนาดนี้
นั่นสิเธอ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 เป็นใครให้ก็ดื่มจนเมาได้ยังไงฮะ
ผมเป็นเพื่อนเขาครับผมชื่อเหออี้ขอโทษนะครับคุณลุงต่อไปจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วครับ
หน้าขายหน้าฉันจะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้ว
นี่ แต่ว่าเฮอวี่คนนั้นดูมีมารยาทดีนะแม่ว่าเขาเป็นห่วงแกไม่น้อยเลยนะ
อ๋อแม่คิดบ้าไปแล้วเขาเป็นลูกค้าบริษัทเรา
ลูกค้าเหรอ เมื่อวานแกบอกแม่ว่าแกไปงานเลี้ยงรุ่นไม่ใช่หรือไงฮะ
หนูเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะต้องไปอาบน้ำสายแล้วสายแล้วสายแล้ว
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะนี่
อรุณสวัสดิ์
คุณก็อยู่หมู่บ้านนี้เหรอบังเอิญจัง
จะเป็นไปได้ยังไงเล่าเจตนาของฉันยังไม่ชัดเจนพอเหรอจะมารับเธอไปทำงานน่ะ
อืมไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ
นี่ เธอไม่คิดจะคุยกับฉันบ้างเหรอ
คุยอะไรคะ
ก็เรื่องเมื่อคืนนะสิ
เรื่องเมื่อคืนเหรอ เมื่อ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 คืน เมื่อคืนฉันน่าจะไม่ได้เจอเซี่ยเคอ หรือว่าฉันจะจูบกับเขา คือคือคือเรื่องเมื่อคืน
เธอยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมะแซนด์วิชร้านนี้อร่อยมากนะ
ยังค่ะ แต่แต่ว่า
เธอก็รีบกินสิ
อ่าขอบคุณค่ะ เมื่อคืนพวกเราอยู่ด้วยกันตลอดเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ฉันอยากถามว่าเราได้เจอคนคุ้นเคยบ้างหรือเปล่า
เธออยู่กับฉันยังอยากเจอใครอีกเหรอ
เมื่อคืนนอกจากดื่มเหล้าแล้ว ยังมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
เธอคิดว่าไงล่ะ
สีหน้าแบบนี้คำพูดแบบนี้จบกันจูบนั่นต้องเป็นเรื่องจริงแน่
เธอคงไม่ได้จะบอกว่าเนื่องจากเมื่อคืนดื่มมากไป ให้ถือเสียว่าไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
สิงอินหนอสิงอินตอนเธอเมาเนี่ยมันแย่จริงๆเธอจะบอกเขายังไงตอนที่จูบเขาในใจคิดว่าเขาเป็นเซี่ยเคอมันทำร้ายจิตใจเขาเกินไป
นี่ เธอคงไม่ได้จะน้อมรับจริงๆหรอกนะใช่ไหม
อ่ะ เปล่านะ ฉันไม่ได้จะบอกให้คุณถือว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่มันไม่ได้หมายความเหมือนที่คุณคิดจริงๆเพราะช่วงนี้ฉันกำลังทำเกมเกี่ยวกับเรื่องความรักฉันจะต้องสัมผัสประสบการณ์ดังนั้นสมองของฉันก็เลยสับสน
ดังนั้นที่พูดเยอะแยะขนาดนี้ เธอไม่อยากรับผิดชอบใช่ไหม
รรับผิดชอบเหรอไม่ร้ายแรงขนาดนั้นมั้ง งั้น งั้นคุณให้ฉันคิดดูดีๆก่อนว่าจะรับผิดชอบยังไงอะ
เธอเป็นแฟนฉันก็จบแล้ว ฉันไม่กดดันเธอเธอคิดดูให้ดีนะฉันให้เวลาเธอหนึ่งสัปดาห์หลังจากหนึ่งสัปดาห์เธอต้องให้คำตอบที่ฉันพอใจ
เฮ้ย อ้า รอฉันด้วยรอฉันด้วย ประธานเซียบังเอิญจัง โอ้ยจะสายแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย ไม่นะฉันจะฉันจะสายแล้วเอ่ออย่าปิดนะเอออย่าเออ เออ เบี้ยขยันเดือนนี้ของฉันน่ะ
ไปซื้อกาแฟเป็นเพื่อนฉันหน่อย
ในบริษัทก็มีไม่ใช่เหรอ เมื่อคืน
เมื่อคืน
เมื่อคืน มีอะไรเหรอคะ
เมื่อคืนหลับสบายไหม
ก็ดีนะคุณล่ะ
นอนไม่หลับทั้งคืน
ทำไมล่ะคะ อ๋อ แน่นอนคุณไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด
เธอไม่มีอะไรอยากจะถามฉันเหรอ
ฮะ
ฉันหมายถึง เธอกำลังคิดอะไรอยู่
อืมฮะ ฉันก็มีเรื่องบางอย่างที่กังวลอยู่แต่คุณคงไม่อยากฟังหรอก
เธอเธอพูดมาก่อนสิ
คุณเป็นคนให้ฉันพูดเองนะ คืออย่างนี้ประการแรก นี่ไม่ใช่เรื่องของฉันแต่เป็นเรื่องของเพื่อนฉัน จะจะเล่าความเป็นมาให้ฟัง ในค่ำคืนอันมืดมิดคืนหนึ่ง เขาดื่มจนเมาเมามากถึงขั้นแม่แท้ๆมายืนอยู่ตรงหน้าเขาก็จำไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคะ
อืม
หลังจากนั้น หลังจากนั้นเขาก็ไปจูบกับผู้ชายที่ไม่ได้ชอบ
อะไรคือผู้ชายที่ไม่ได้ชอบอะ
ก็แบบ ก็ไม่ชอบนะสิ แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะหน้าตาดีฐานะก็ไม่เลวแต่เรื่องของความรู้สึกไม่ชอบก็คือไม่ชอบคุณเข้าใจใช่ไหม
ไม่ ฉันจะเข้าใจอะไร ถ้าเธอไม่ชอบเขาแล้วจะจูบจริงจังได้ยังไง
เหมือนฉันจะไม่ได้พูดว่าจูบจริงจังนะ
แล้วเราไม่ใช่งั้นเหรอ
เฮ้ยนั่นนะสิ แต่ฉันก็บอกแล้วว่าเขาเมามากแม้แต่แม่แท้ๆก็ยังจำไม่ได้แล้วจะไปจำคนที่จูบได้ยังไง
ฉันจะเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้ก็เหมือนกับพูดความจริงเวลาเมาจิตใต้สำนึกของเธอ คงอยากจะจูบผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ที่จริงแล้วฉัน เพื่อนของฉันน่ะ ตอนนั้นเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นอีกคนนึง เขาบอกว่า จูบครั้งนั้นทำให้เขาหัวใจเต้นแรงจริงๆแต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคนที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงใช่คนที่เขาจูบหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่ใจเขาคิดถึงอยู่กันแน่
ต้องเป็นคนที่เขาจูบสิ
เออทำไมอ่ะ
ฉันจะยกตัวอย่างให้ฟัง ตัวอย่างคือ ในแก้วนี้ของคือลาเต้ ส่วนแก้วนี้คือมอคค่า ปกติเธอชอบดื่มลาเต้แต่วันนี้เผลอซื้อมอคค่ามา หลังจากดื่มมอคค่าแล้วเธอก็พบว่ามอคค่าก็รสชาติไม่เลวและเธอก็ติดใจ งั้นเธอบอกหน่อยว่าเธออยากดื่มลาเต้หรือมอคค่า
มมอคค่า
ใช่ มอคค่า ดังนั้นเธอต้องบอกเพื่อนคนนี้ ต้องรักษาผู้ชายที่เขาจูบไว้ให้ดี
หรือว่าเป็นเพราะเขามีประสบการณ์ความรักเยอะถึงได้จูบจนทำให้ใจเต้นแรง
เขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ได้ยังไง ถึงจะเคยคบใครมาก่อน แต่ถ้าหากไม่ได้ใส่ใจก็ไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นตรงกันข้ามกับคนที่สามารถทำให้เพื่อนเธอใจเต้นแรงได้ เขาจะต้องเป็นคนที่ทุ่มเทด้วยใจจริง
อืมคุณรู้ได้ยังไงเหรอ
เพราะตอนที่ฉันชอบใครบางคนหรือหวังว่าใครบางคนจะชอบฉัน ฉันทุ่มหมดทั้งใจ เธอไปบอกเพื่อนเธอนะ ว่าฉันเป็นคนพูด ถ้าฉันเป็นเพื่อนเธอฉันจะไปหาคนคนนั้นทันที แล้วก็บอกความในใจให้เขารู้
อ๋อ อืมแต่ว่าเพื่อนของฉันยังไม่พร้อม เขากับผู้ชายคนนั้นยังเกี่ยวข้องเรื่องงานกันอยู่ เขาเลยอาจจะยังไม่พร้อม
ก็ถูกนะ <laughs> แต่ว่าผู้ชายคนนั้น เขาก็น่าจะรอด้วยความยินดี
เอ๊ะเธอจะไปไหนอะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน เธอดูบนฟ้าสิ เอ่อ
เอ๊ะ เดี๋ยว
ว้าวเรายังจุดไม่หมดพระเอกนางเอกก็หนีตามกันแล้ว
ที่จริงเธอไม่เคยคิดเรื่องระหว่างเราเลยสินะ
เออที่จริงฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจความรักเท่าไหร่
ฉันต้องการหาแฟนไม่ใช่ที่ปรึกษาความรัก
แต่ฉันทั้งซื่อบื้อแล้วก็น่าเบื่อ
ฉันกำลังคุยเรื่องความรักไม่ใช่ฟังทอล์กโชว์ ฉันรู้ว่าเธอไม่แน่ใจว่ารักฉันหรือเปล่าแต่เรื่องความรักยิ่งคบกันยิ่งเข้าใจวางใจได้ ฉันจะทำให้เธอชอบฉัน พวกเราลองดูกันเถอะ
แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าคนที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงใช่คนที่เขาจูบหรือเปล่าหรือจะเป็นคนในใจที่เขาคิดถึงอยู่กันแน่
ต้องเป็นคนที่เขาจูบสิ
แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะหน้าตาดีฐานะก็ไม่เลวแต่เรื่องความรู้สึกไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ขอโทษนะ ฉันรู้ว่าคุณเป็นผู้ชายที่ดีมากถึงขั้นคิดว่าตัวเองควรจะชอบคุณ แต่ฉันต้องบอกคุณว่า จูบที่ร้านอาหารวันนั้น ในใจฉันคิดถึงคนอื่นอยู่ ถึงแม้ว่าฉันจะสั่งลาเต้ไป แต่ในใจฉันยังคิดถึงมอคค่าอยู่
เธอพูดอะไรนะ
สรุปก็คือ คุณอย่าเสียเวลากับฉันอีกเลย ฉันไม่ได้ชอบคุณ ลาก่อน
iQIYI.